One day หรือ หนึ่ง วันกับ KirosZ ละกันนะครับ วันนี้ว่าผมจะมี Activity อะไรบ้าง วันนี้เป็นรู้สึกจะมีตารางหลายหลายอย่างครับ วันนี้บ่ายโมงมีประชุมกับลูกค้านะครับ แล้วก็อาจจะแวะไปหาร้าน Sweet Idol นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ออฟฟิศนะครับผม ตอนนี้ออฟฟิศใหม่ก็พร้อมทำงานเต็มระบบแล้วนะครับ แล้วก็รวมไปถึงสตูดิโอใหม่กับการพากย์ PUBG FPSThailand Tournament นะครับ สวัสดีครับ มาพบกับ BossDiary นะครับ One Day หรือ หนึ่ง วันกับ KirosZ ละกันนะครับ วันนี้ว่าผมจะมี Activity อะไรบ้าง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับ ก็รู้สึกจะมีตารางหลายหลายอย่างครับ วันนี้บ่ายโมงมีประชุมกับลูกค้านะครับ แล้วก็อาจจะแวะไปหาร้าน Sweet Idol นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ออฟฟิศนะครับผม ตอนนี้ออฟฟิศใหม่ก็พร้อมทำงานเต็มระบบแล้วนะครับ แล้วก็รวมไปถึงสตูดิโอใหม่กับการพากย์ PUBG FPSThailand Tournament นะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะรู้แล้วว่าใครจะเป็นแชมป์ของเดือนมกราคมด้วยนะครับ โอเคฮะ ไปฮะ เสียงโวกเวกนี้
ว่าเราอยากซื้อเราอยากซื้อหุ้นหนึ่งแสนแต่ว่าเรามีเงินไม่พอนะคะ
เป็นเสียงคุณไก่ สอนอยู่บ้าน
เรามีเงินของตัวเองแค่ห้าหมื่นนะคะ เราก็ไปขอเปิดบัญชี margin ก็ไปกู้ยืมเงินกับโบรกเกอร์ที่ให้เปิดนั่นเองนะคะ
ก็ ด้วยความที่ไก่เขา
ก็ยืมเงินมาอีกห้าหมื่น
ต้อง work from home ครับ
บาทเพื่อซื้อนั่นเองเขาก็ใช้ระบบ
การเรียนการสอนก็จะออนไลน์
balance นะคะ
นะครับ
สำหรับบัญชี margin ข้อดีก็คือช่วยเพิ่มอำนาจในการลงทุน
ดื่มน้ำแป๊บ
ก็ตอนนี้เวลาเที่ยงสี่สิบครับ ก็ใช้เวลาในการไปที่ร้านที่นัดเนี่ยประมาณสิบนาที โดยมอไซค์นะครับ ร้านที่ลูกค้านัดไว้วันนี้คือ Ivory Coast Almond Cafe นะครับ อยู่ในเสนานิคมหนึ่งซอยสิบสองนะครับ สวัสดีครับ
อ้าว
<laughs> โอ้เพิ่งรู้ว่าพี่ขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกัน
เฮ้ยขี่บ้านเนี่ยดูฝุ่นดิ
นั่นน่ะดิ
ไม่ได้ขี่มาเป็น น่าจะปีนึง
<laughs>
นี่กลัวน้ำมันมันบูด
ผมอยู่ตรงห้าแยกลาดพร้าวนี่เองอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ก็ใช่ก็เลยใกล้ครับ
บ้านอยู่ไหน
คอนโดยู ตรงวิภายี่สิบอะพี่ โหดูพี่เขาไงสแคมเบอร์ โอ้โหฝุ่นคลักจริงๆฮะท่านผู้ชม
เพิ่งลองออกมาขี่วันนี้เลย
<laughs>
พอดี เราก็อยู่แถวเนี้ยแหละก็เออเห็นมันใกล้ๆก็เลย
อืม ต้องออกมานวดนิดหน่อยฮะ
เออ ศูนย์บอกระวังน้ำมันบูดนะ
นั่นน่ะดิพี่โซ่แล้วสนิมแล้วด้วย
เออมันต้องทำยังไงวะ
<laughs> ต้องต้องคือถ้ามันข้อมันตายต้องไปเปลี่ยนเปลี่ยนข้อเลยเอ้ยเปลี่ยนโซ่เลยครับ
เหรอ
ใช่ ถ้าโซ่เดิมมันไม่น่าแพงมากพี่
อ๋อเหรอ
แล้วก็ต้องไล่ดูพวก นั่นแหละฮะภายภายในเครื่องว่ามันฝุ่นหรือมีบางทีมันมีหนูไปกับสายไฟหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ข้างในเยอะครับ ต้องเปิดมาล้าง
อ๋อเหรอ
<laughs>
แต่ก่อนนี้ขับบ่อยมาก
แต่ก่อนสายทัวริงใช่ไหมพี่
เออ
<laughs>
นี่ไม่ได้ขับเลยอ่ะ
โอเค โอ้โหท่านผู้ชมครับ ถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี้พี่คนเมื่อกี้ก็เป็นหนึ่งใน ทีมลูกค้าที่มาคุยกับเราในวันนี้ฮะที่นัดไว้บ่ายโมงนะครับ เรามาจอดอยู่ที่หน้าร้านตรงนี้เนี่ยคือเที่ยงสี่สิบ เที่ยงสี่สิบเก้าประมาณนี้นะครับ เราใช้เวลามาก็ไม่ถึงสิบนาทีดีเท่าไหร่เพราะว่าเราออกจากบ้านมาเที่ยงสี่สิบสาม หกนาทีเจ็ดนาทีประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเรามาใกล้แล้วก็รถไม่ติดนะครับ ก็เซอร์ไพรส์ฮะที่พี่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเป็นการดีลเอ่อระหว่างเอเจนซี่และ organizer เจ้าหนึ่งนะครับ ที่ดูแลเครื่องเครื่องดื่มยี่ห้อหนึ่งในประเทศไทยนะครับ ก็ คือผมมองว่าถึงแม้ว่าครั้งนี้จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำความรู้จักกันนะครับ แล้วก็ดูว่าเราทำอะไรร่วมกันได้ ไม่ว่าจะเป็นการมาเป็นสปอนเซอร์ทัวร์นาเมนต์มาเป็น partner ให้เรานะครับ แล้วก็รวมไปถึงการสปอนเซอร์ทีมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศร้านร้านสวยมากฮะผมไม่คิดว่าจะมีร้านอะไรแบบนี้อยู่ที่เสนานิคมหนึ่งนะครับ ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะมารีวิวร้านอะไรขนาดนี้นะครับ แต่ร้านสวยจริงๆฮะ Ivory Coast รู้สึกจะเป็นร้านประจำพี่เขาเลยที่มามา นี่คือจะมีโซน outdoor นะครับ จะจะออกโทนขาวแล้วก็ไม้นี่ พี่แว่นแกน่าจะชอบครับโทนสีประมาณนี้ แล้วก็ห้องจะเป็นห้องกระจกนะครับ มีกาแฟ มีอาหารคาวนะครับ ก็คือเป็นทั้งคาเฟ่และรีสอร์ทนั่นเอง เริ่มต้นเส้นทางกันที่ถนนสุโขทัยนะฮะ แถวแถว แถวแถวไหนวะ มันคือเส้นสุโขทัยฮะนี้ เรามา เย็นๆแวะแวะแวะมาทานกาแฟแป๊บนึงฮะ เพราะมันเป็นทางผ่านไปอารีนาพอดี นะครับ เดี๋ยวไปดูเส้นทางที่ไปอารีนาฮะวันนี้ ตอนนี้สี่โมงจะห้าโมงแล้วครับ ก็น่าจะรถติดนิดนึง ฝากร้านฝากร้านฮะ Sweet Idol Sweet Idol underscore cafe นะฮะ เดี๋ยวไปดูว่าออฟฟิศมันเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ น่าจะได้มีเวลาเช็คอีเมลสักหน่อยนะครับ แล้วก็รวมไปถึง การขึ้นไป ดูมิด PUBG แล้วก็ภาคนะครับ วันนี้มีภาคด้วย คีย์บอร์ด Wireless ของ Logitech และเมาส์ เจ็ดศูนย์สาม ปลดประจำการจากการเล่นเกมมา เรียบร้อยดีนะครับแผ่นรองเมาส์ของทางโลก้านะครับแผ่นนี้ เก็บไว้นะครับ เขาให้มาตั้งแต่ปลายปลายปีที่แล้วแล้วนะครับ สวยโคตรนะฮะ แต่น่าจะเป็น limited นะครับ น่าจะหมดละ อันนี้น้ำหอมเอาไว้แบบ ปรับกลิ่นนิดนึงฮะใช้ของ Aqua ปะของบูการิขออภัย Aqua นะครับ ก็ เอาไว้ดับกลิ่นตัวเองครับเพราะขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะ มันจะตัวเหม็นมากนะครับ คือมันก็ไม่ได้เหม็นมากถึงมันถึงขั้นแบบร้ายแรงหรอกแต่ก็มันจะมันก็จะมีกลิ่นที่มันไม่ค่อยพึงประสงค์ในการขี่มอเตอร์ไซค์นะฮะ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับโต๊ะทำงานผมนะครับ
เพชรเด็ดคือเห็นทุกอย่างแล้วนะฮะท่านผู้ชมว่ายังไงก็ต้องขยับมาแน่นอน มีโอกาสที่จะปิดแชมป์สูงและอามูดี้เกมมิ่งจบอันดับสามไปแล้วแค่คนเดียวแล้วนะฮะตอนนี้เราขึ้นมาแม่เพชรเด็ดแม่แต่ไปยิงตัวน็อกอยู่
เอ้า โอ้โห แล้วน่าจะไม่เหลือแล้วหรือเปล่าเรียบร้อยครับแหมแชมป์นี้ก็เป็นของลำพูนธีรทรนะท่านผู้ชมครับ สิบเอ็ด คิวฮะเพิ่งจะมาได้ไฟท์หนักๆในช่วงกลางถึงปลายเกมนะครับพวกเขาเดินเกมมาสวนมันจะเป็น double แชมป์ด้วยป่ะวันนี้
น่าจะมีนะครับผมเดี๋ยวต้องรอดูนะฮะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะก็จบลงไปที่เรียบร้อยฮะทั้งหมดสามสิบ
น่าจะมีน่าจะมีนะครับ ครับ
เกมด้วยกันนะสำหรับรายการ PUBG FPSThailand Tournament นะครับผม
ครับ นี่ก็คือเดือนมกราหรือว่า January ที่ผ่านมานะครับก็ชิมลาไปเดือนแรกก็ถือว่าดุเดือดกันทุกเกมจริงๆฮะแล้วตั้งแต่รอบคัดเลือกครับอย่างที่ทีมงานเราได้บอกกันไว้นะครับคือมีทีมเขาเรียกเพื่อนบ้านอย่าง ดี ไอ ซี อย่างเงี้ยเข้ามาคัดเลือกด้วยและทีมอื่นๆก็มีเหมือนกันนะครับต้องรอดูนะครับว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้เราจะประกาศให้ทราบอะไรยังไงนะในเรื่องของข้อมูลกำหนดการคัดเลือกแล้วก็วันที่รับสมัครด้วยนะครับก็จะมีประกาศผ่านหน้าแฟนเพจของทาง
ครับผม
fpsthailand dot com นั่นเองนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขึ้นมาดูแคมป์มิดนิดหนึ่งนะครับก่อนกลับ
เริ่มซ้อมวันจันทร์
เฮ้ย ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
บรรยากาศ
เริ่มซ้อมวันจันทร์แล้วก็เดี๋ยวว่ากันว่ายังไงฮะ
ยังไงขับเกาะกลางขับเกาะกลาง
ห้องดอก
มีอะไรมีอะไร
อันนี้คืออะไรพี่
ไม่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 
มิดไดอารี่เหรอ
ไม่
จูริโอไดอารี่
พี่อะไรก็ได้
แจ้งพี่บอย
อะไรก็ได้ไดอารี่
ครับ
บนบ้านครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงครับวันนี้ลงไป
ก็ เซ็งอ่ะ
เป็นไร
ร้องไห้
ผิดหวังในตัวเองนิดนึง
ดูไหม
ผิดหวังทำไม
มันเหมือนกับแบบ
ดีนะกินยิง
เก็บ skill น้อยมั้งจำแต่ทฤษฎีไงพอไปเล่นจริงแล้วแม่ง
พี่กินยิง
อย่างนี้แหละ
ดีนะเก็บสองอยู่
เป็นอย่างนี้แหละ
ไม่งั้นอยู่ไหน
ประมาณนั้น
ไม่งั้นพี่แตก
จอด
มันต้องได้ airtime ไปเยอะกว่านี้
ครับพี่
ไม่ได้มีเสียงรถดับเครื่องมาจอดอ่ะเพื่อน
เสียงรถพี่กินไม่ใช่เหรอ
โหนี่ก็ซัดซัดมาแล้วในพัก
เอ้า อ๋อ
นี่ไง
ไปกิน
บอก
spoil spoil เรื่อง
กิน
จ่าบีบอกเครียดนะ
spoil เรื่องอะไรกัน
เฮ้ยทำไมผมไม่เห็นตัวพี่กีนอ่ะเออจับจอก็ไม่ได้ด้วย
ก็ทุกคนก็จะเข้าสู่โหมดของการ stream นะครับเพราะว่า คือเหมือนอาชีพหลักจริงๆก็คือการเป็นสตรีมเมอร์นั่นแหละแต่แค่เออเราแข่งขันกันจริงจังมากขึ้นในปีนี้แค่นั้นเอง
เดี๋ยวดิผมไม่เห็นพี่กีนผมก็ว่าใครวะ ดูดิ
ผีเหี้ยผี
เมื่อกี้ขับเอง
ดูบรรยากาศ
ผีหลอก
ก็หล่อน
มีรถเหลือไอ้มีกระสุนทองเหลือ
ไอ้เหี้ยเหงาเลยที่เก็บ
ไปปะเนี่ย
มีอยู่ร้อยเดียวกระสุนทอง
อันนี้อะไร BossDiary
เอารถยนต์ไปได้นะ
เอาดี
อะไรอะไร
เอาดิ
ๆ มันเจ็ดโมงเลยนะเว้ย
เออไม่ได้สูงเลยแล้วในบ้านสอง
แล้วไอ้เหี้ยเบนก็สายเช้าอยู่แล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวเราไป
ใครไปบ้างนะไอต้อนไปด้วยปะ
เดี๋ยวเราไว้เราไป มีต้อนไอกีน
ไม่มีมีกอสอง
กูไอเบน
ไอเบน
สภาพได้ใช้ได้อยู่บ้านนู้น
ไอกินไปกับน้องอีเมมปะ
ฮะ
ไอกินเอาน้องอีเมมไปด้วยปะ
ไม่ได้ไป
เอามา
เอมันติด stream อะไรสักอย่างมั้ง
อ๋อน้องเอม stream เช้าก็หยุดสักวันนึง
ไม่เหมือนติดที่แบบต้องแจกของให้คนดูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไอ้รถรถบนเขา
ของผมเนี่ยบอกตรงไปไม่ได้เช้า
เขาเก่าเราเหรอ ใช่ใช่ใช่ขับผ่านไปแล้วนะ ไอ้ไม่คันหนึ่ง
เออพอดีพรุ่งนี้มีมีทริป พรุ่งนี้คือวันเสาร์นะครับมีทริปนิดๆหน่อยๆครับไปปราจีนบุรีก็ นี่ก็เป็น หนึ่งวันนะครับจริงๆก็มีบางช่วงบางตอนที่ไม่ได้ record นะครับเพราะว่า มันก็ยุ่งๆแล้วก็ลืมบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้แหละฮะคือแต่ละวันก็จะมีอะไรที่มันแทรกแซงเข้ามาครับบางทีก็เป็นงานด่วนบางทีก็เป็น เรื่องของการเตรียมตัวสำหรับวันต่อๆไปหรือภายในสัปดาห์นั้นนะครับก็ เราพยายามครับเราพยายามที่จะพิสูจน์ว่าแบบเฮ้ยการเป็นสตรีมเมอร์เนี่ยมันก็สามารถเป็นนักแข่งได้ หรือการเป็นนักแข่งเนี่ยก็สามารถเป็นสตรีมเมอร์ที่ ที่ทำมาหากินได้นะครับนั่นคือสิ่งที่พี่แว่นแกก็วาง วางกลยุทธ์ไว้วางเส้นทางของน้องๆไว้นะครับว่า ไม่ให้มาจบชีวิตที่การเป็นนักกีฬาอาชีพแล้ว พอเลิกแข่งแล้วเนี่ยไม่มีอะไรรองรับนะครับพวกเขาก็มี อาชีพสตรีมเมอร์เนี่ยนะครับที่รองรับพวกเขาอยู่นะครับก็ฝากติดตามพวกเราแล้วกันนะครับว่า จะเป็นยังไงต่อไปนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตาม BossDiary ในวันนี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ และก็ฝากกดสั่นกระดิ่งที่ช่อง FPSThailand ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ
ติดตามถ่ายทอดสดของพวกเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทวิช ดอท ที วี สแลช เอฟ พี เอส ไทยแลนด์ ทั้งเกมทั้ง e-sport และไลฟ์สไตล์รอคุณอยู่ครับ